สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิชาสตอรี่ อยู่ที่ Seven Day Cafe Camp นะคะ ร้านแถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ ขับวนตั้งนานนะคะ กว่าจะเจอนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมบรรยากาศที่นี่สักหน่อยหนึ่งนะคะร้านกำลังอยู่ในช่วงระหว่างทำด้วยนะคะ ฝั่งนี้เขาจะทำเป็นสวนแบบ สวนผลไม้ไม่ใช่สวนผักกินได้นะคะ แล้วก็จะมี เบเกอรี่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ดูเขาจัดสวนสวยงามนะคะเพื่อนๆออกไปเดินเล่น มีดอกไม้นะคะ มีโซนที่นั่งเล่น มีโซน พาเอ่อมาได้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ดูอุปกรณ์เขา มาถึงก็เจอแผงพวยสวยๆเลยนะคะนี่ ชมพูด้านในดูเขาตกแต่งสวยงามทีเดียวนะคะนี่ ขายต้นไม้และกระถางด้วยนะคะ จัดน่ารักนะคะนี่ดอกไม้สวยๆเยอะเลย โซนนี้น่าจะอยู่ในระหว่างอยู่นะคะ เป็นที่เลี้ยงสำหรับน้องหมาเห็นไหม Seven Day Dog Club มีพื้นที่มีพื้นที่นะคะ เขาบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างทำนะคะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะ เป็นที่กว้างๆเลยนะคะ ที่กว้างๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนร้านกาแฟจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งถนนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ป้ายชื่อร้าน Seven Day Camp นะคะ Have a good whip เขาบอก Have a good โอ้มีผ้าม่าน เอาร้านนี้เขาบอกว่าตกแต่งโดย ใครนะคะ คุณ อะไรที่เขาออกรายการในช่องสามนะคะ ดาราท่านหนึ่งช่องสามที่เขาชอบแต่งบ้านออกรายการนะคะ เขามาจัดแต่งร้านที่นี่ มีโต๊ะที่นี่ก็คือมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะมีโต๊ะนั่งรับประทานถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะชิลนะคะ แต่ตอนนี้ มาตอนบ่ายโมงแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้นี่เด็กๆน่าจะชอบนะคะ สระน้ำ น่าจะมีบริการที่พักด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพิ่งมาครั้งแรกนะคะต้องหาข้อมูลก่อนนะคะเพื่อนๆพาชมวิวเนาะตกแต่งสวยงามทีเดียวนะคะ ดูต้นไม้เยอะมากๆค่ะต้นไม้เยอะมากๆมีทั้งเฟิร์นหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ โอ้นี่นี่นี่เหมือนบ้านเราเลยค่ะนี่ ต้นมังกรอะไรสักอย่างนะคะนี่คล้ายๆใบบัวบกไซส์เล็กหรือเปล่าเนี่ยมีอยู่สองอันน่ารักนะคะ เฟิร์นนะคะอันนี้น่าจะเป็นเดฟชนิดหนึ่งนะคะน่าจะเป็นเดฟ อ่าตอนนี้มาเจอลูกค้าอยู่ สองโต๊ะนะคะ อ่าเพราะว่าร้านอยู่ค่อนข้างเข้ามาในซอยลึกอยู่เหมือนกันนะคะขับวนตั้งนานนะคะ เขาตกแต่งร้านสวยนะคะเพื่อนๆสวยงามทีเดียวเลยค่ะนี่นะคะ นี่นะคะร้านกาแฟอยู่ด้านในนะคะ อ่ามีมุมนี่ค่ะ น่ารักไหมคะ ตกแต่งหน้าร้าน ต้นไม้นะคะ บริเวณร้านโดยทั่วๆไปนะคะ ขอตัวไปสั่งกาแฟแล้วก็ขนมกินสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ